痛いから我慢しろよ。
Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่อง Battle Pass แล้วก็ทรัพยากรต่างๆในการอัพความสามารถตัวละครในเกมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสมุดเลเวล เงิน แล้วก็แร่อาวุธนั่นเองนะฮะ ว่าในมุมมองของผมเนี่ยคิดว่าทำยังไงถึงคุ้มที่สุดในการใช้เรซินหรือการใช้เงินจริงเติม <laughs> กับทรัพยากรพวกนี้นะครับ ว่าแล้วก็ก่อนเริ่มเนี่ยเหมือนทุกคลิปนะครับ ก็ฝากทุกคนกด subscribe ช่อง lakoi Play ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะฮะ
芝生に寝転がると大地の鼓動が聞こえてきます。
แล้วก็เนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยลืม insert <laughs> คลิปนี้เราไปพบกับผู้สนับสนุนของช่อง lakoi กันก่อนนะครับ ไปเลยครับผม ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% สำหรับเกม Genshin Impact เนี่ยใช้แค่ UID คือเลข ID ของคุณกับชื่อตัวละครก็สามารถเติมได้แล้วนะฮะ และเล่นระหว่างรอได้ด้วยนะ และเล่นอยู่เพชรเข้า ID เลย ผมลองมาแล้ว แล้วก็ราคาถูกกว่านิดนึงด้วย เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมตัวแอดนะ หรือกดที่ลิงก์ใน description ก็ได้ และนอกจากเกม Genshin Impact เนี่ยก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ฝากเอาไว้กับ Richman Shop นะครับทุกคน โอเค ก็ผมเนี่ยทิ้ง Battle Pass ไว้เพื่อสิ่งนี้เลยนะฮะ นี่เลยนะ อยากให้ทุกคนดูก่อน คือคลิปนี้เนี่ยประเด็นที่ผมอยากจะคุยกันนะ ก็คือทรัพยากรในเกมนี้นะ ว่าแบบการจะอัพตัวละคร 1 ตัวแบบเวลเต็ม อัพอาวุธให้เต็มเนี่ย มันใช้ยังไงเท่าไหร่ แล้วก็เทียบเป็นเรซินเท่าไหร่อะไรเงี้ย จะได้เห็นภาพมากขึ้น แล้วเพื่อการนั้นอ่ะ ผมก็เลยเนี่ยครับดอง Battle Pass ไว้นะ <laughs> ตั้งแต่1ถึง50นะครับ โอ้โห ผมนี่ไม่รู้ทำได้ไงนะ ทุกคนรู้ไหมว่ามันต้องใช้ความอดทนสูงขนาดไหนในการที่แบบมันมีเครื่องหมายตกใจอยู่ตรงเนี้ย
仕事がまだ終わってません。
คือผมเนี่ยเป็นคนที่แบบผมอดทนไม่ได้เลยนะเวลาผมเห็นอะไรแบบเนี้ย
休んでいいのでしょうか。
อย่าง character เนี่ยเบนเน็ตอะ ถ้าใครที่เคยเห็นอะก็คือผมกดเบนเน็ต C6 ไปแล้วนะ เพราะว่าผมอดทนไม่ได้กับเครื่องหมายตกใจนะ <laughs> แต่ว่าอ่ะผมไอเนี่ยผมอดทนมาได้นะประมาณแบบเดือนนึง เพื่อเอามากด claim all ทีเดียวนะฮะ เราจะได้รู้ว่าทาง Battle Pass เนี่ยเราได้เงินเท่าไหร่ เราได้สมุดเวลเท่าไหร่ แล้วก็แร่อาวุธเท่าไหร่นะคือเอาจริงข้อมูลเนี่ยมันก็มีในเว็บแหละ แต่แค่ว่าจะได้เห็นกันจะๆเลยเนาะ โอเค แล้วก็สิ่งที่ผมกดรับไปแล้วนะก็คือ ไอ้ก้อนกาชาเนี่ยเวล10เวล20เวล30เวล40อันนี้ผมกดรับไปแล้วนะ แล้วก็อาวุธนะ เพราะว่าผมเอาธนูสีเขียวมาให้tartaglia แค่นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกอุปกรณ์ที่เหลือเนี่ยไอ้เงินสุดเวลเนี่ยยังอยู่ครบนะฮะ รวมถึง Fragile Resin ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูว่า Battle Pass 1 รอบเนี่ยก็คือ 1 แผ่นมันจะมี Battle Pass 1 รอบ มันแบบมันได้ขนาดไหนแล้วก็มันคุ้มที่จะเติมหรือเปล่านะครับ ทีนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนเนี่ยผมขอเปิดข้อมูลในวิกิเทียบให้ดูด้วยนะครับ เริ่มจากสมุดเวลก่อนนะ ว่าการอัพเลเวลตัวละครจาก 1 ไป 90 เนี่ย มันใช้สมุดเวลเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ดูได้ง่ายๆนิดเดียวตรงนี้เลยนะครับ ก็เลขข้างหน้าเนี่ยเป็นเลขที่ใช้ในช่วงนั้น ส่วนเลขข้างหลังเป็นเลขรวมนะ อย่างเช่น การอัพตัวละครจาก 80 ไป 90 เนี่ย จากวิกินั้นเนี่ย ก็คือจะใช้สมุดเลเวล 171 เล่ม แล้วก็ รวมทั้งหมดเนี่ย 415 เล่มนะครับ 70 ไป 80 เนี่ยใช้ 80 เล่มเห็นปะคือดูตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าผมถึงพูดในคลิปก่อนหน้านี้นานแล้วว่าการอัพ 80 ไป 90 เนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่า คือค่าสถานะเนี่ยมันได้เพิ่มไม่ค่อยเยอะ โอเค บางตัวมันได้เลือดเยอะนะ อันนั้นผมเข้าใจ แต่ว่าโดยรวมมันก็ไม่ค่อยเยอะอยู่ดี เทียบกับการเลื่อนขั้นนะ แล้วก็แค่เวล 80 ไป 90 เนี่ยใช้ 171 เล่มสีม่วง ซึ่งนั่นอะมากกว่าการอัพเลเวลจากเลเวล 1 ไป 70 นะครับ ซึ่งเวล 1 ไป 70 เนี่ยคืออัพตัวที่แบบยังไม่ได้ปั้นเลยจนแบบเล่นได้เต็มที่ได้อีกตัวหนึ่งเลยนะ คือมันเยอะมากนะ แล้วมันไม่ใช่ 70 ด้วยนะ มันเป็น 70/80 อ่ะ ก็คือเราเลื่อนขั้นได้ถูกไหม เราอัพ talent ได้ถึงเวล 8 เลยนะครับ อัพพรสวรรค์ได้ถึงเวล 8 เลย ตัวละครนั้นแทบจะพร้อมใช้เลยนะครับ กับการที่แบบจะไปอัพ 80 90 1 ตัวอะไรเงี้ย อันนี้คือสมุดเวลนะ จะได้จำตัวเลขไว้คร่าวๆ ทีนี้ไปต่อกันที่แร่อาวุธ แร่อาวุธเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมมองว่าคุ้มมากในการอัพอาวุธขึ้นไปถึง 90 เลยนะ เพราะว่า 1 คือ มันใช้น้อยกว่าด้วยนะ คืออย่างเนี้ยไอ้สมุดเวลเนี่ยใช้ 415 เล่มใช่ไหม แร่อาวุธเนี่ย ใช้ 900 อันจาก 1 ไป 90 นี่คืออาวุธ 5 ดาวนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมันแบบใช้น้อยกว่านะ คือปริมาณมันเยอะกว่าก็จริงแต่ 1 แร่อาวุธมันไม่ต้องใช้เรซินในการหาก็ได้ และ 2 คือกิจกรรมต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันปล่อยแร่อาวุธในปริมาณที่เยอะกว่าสมุดเวลประมาณแบบ2ต่อ1อ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะหาง่ายกว่านะ และอาวุธเนี่ยอย่างที่เห็นไปในคลิปล่าสุดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธ 5 ดาวเลยเพื่อที่จะผ่าน Abyss 36 ดาวนะครับ และอาวุธ 4 ดาวเนี่ยจะใช้แร่อาวุธน้อยกว่าครับ อาวุธ 5 ดาวเนี่ยใช้ 900 โอเค อาจจะดูแบบเฮ้ยมันก็เยอะอยู่ดีเนี่ยมันน้อยตรงไหน แต่อาวุธ 4 ดาวนี่เหลือแค่ 600 เองนะ 600 นี่คือ1ถึง90 เลยนะครับ แล้วก็ 80ถึง90 เนี่ยใช้ 247 70ถึง80 ใช้ 116 คืออัตราส่วนมันก็กำลังดีนะ มันก็หนักไปตรงสุดท้ายเหมือนกันแหละ แต่ว่าการอัพอาวุธ 80 ไป 90 เนี่ยคุ้มกับตัวละครเยอะ เพราะว่ามันได้ base attack เยอะมาก แล้วก็ได้ออฟรองของอาวุธด้วยนะครับ
穏やかな雰囲気、
แล้วก็แน่นอนว่าทั้ง XP กับทั้งไม่ใช่ทั้ง
とても好きです。
XP ทั้งตัวละครกับอาวุธเนี่ยมันใช้เงินควบคู่ด้วยทั้งคู่นะครับ แล้วก็เงินเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบตัวละครแม่งโคตรแพงกว่าเยอะเลยอย่างเช่น วิธีคิดง่ายๆนะครับไอเงินเนี่ยก็คือมันจะเอาไอตัวสมุดเวลเนี่ยคูณเข้าไปประมาณ 4,000 อย่าง 6 เนี่ย6คูณ 4,000 ได้ประมาณ 24,000 ก็ประมาณนี้เลยนะ อย่างเวล 80 ไป 90 เนี่ยมันเอา 171 มาคูณ 4,000 เพราะฉะนั้นเงินที่ใช้โมราเนี่ยก็คือ 684,800 ซึ่งเยอะโคตรๆนะ ทีนี้มาดูที่อาวุธ อาวุธเนี่ย ก็จะถูกกว่า เพราะว่ามันใช้แค่ 1,000 ต่อได้อาวุธ 1 ก้อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้80ไป90 เห็นปะใช้แลกอาวุธ 371 ก้อน ใช้เงินประมาณ 370,000 นะก็คือเงินน่ะถูกกว่าถึงครึ่งหนึ่งนะ
芝生に寝転がると大地の鼓動が聞こえてきます。
กับการอัพตัวละครนะ แล้วยิ่งอาวุธ 4 ดาวยิ่งถูกนะ เหลือแค่240,000 240,000 นี่ ใช้แค่ 80 เรซินนะครับ ในที่นี้คือ AR 55 นะ 80 เรซินก็ได้แล้วนะครับ เงินจำนวนนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่อยากให้ดูด้วยคือประสบการณ์ Artifact อันนี้คือจริงไอ้ Battle Pass มันไม่ได้ให้หรอก แต่ว่าจะได้เทียบเห็นเนาะ ประสบการณ์ Artifact เนี่ย การอัพ Artifact 5 ดาวให้เวล 20 เนี่ย ใช้ประมาณ 270,000 นะครับ มันไม่ใช่ประมาณหรอกใช้ 207,475 นะครับ จะสังเกตว่าเวลท้ายๆเนี่ยมันเยอะมากนะ เวล 16 เนี่ยใช้ 150,000 เองนะ คือจาก 16 ไป 20 เนี่ย ใช้ Artifact เป็นกระบุงนะในการอัพนะ ผมถึงบอกว่าถ้าเกิดออฟรองไม่ดีจริงเนี่ย ผมไม่แนะนำให้อัพ Artifact บวก 20 นะ ทิ้งไว้ที่บวก 16 ก็พอนะ เพราะว่าประสบการณ์ในการอัพ Artifact 16 ไป 20 เนี่ย เท่ากับการใช้อัพ 4 ดาว 1 อันใหม่อ่ะ จาก 1 ไป 16 เลยนะ แล้วก็ถ้าเป็น 5 ดาวเนี่ย ได้ถึงบวก 14 เลยนะ คือคิดดูนะ แทนที่จะตีอันนึงบวก 16 ไป 20 แล้วได้ออฟรองเพิ่มขึ้นแค่ 1 tick อ่ะ เราสามารถลองอัพชิ้นใหม่ได้ถึงแบบบวก 14 ได้ถึง 3 tick นะว่าชิ้นนั้นอ่ะอาจจะออฟรองดีกว่าชิ้นนี้ไหมอ่ะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราเอาประมาณ120,000เนี่ยเอามาหารหน่อยอ่ะ เอามาหาร 4 หาร 8 เนี่ย เราสามารถทดสอบตี artifact บวก 8 ได้ถึง 3 ชิ้น เราทดสอบตี artifact บวก 4 ได้แบบ ได้ 10 ชิ้นอ่ะเอ้ยถึง 10ป่ะวะ ไม่ถึงประมาณ 7-8 ชิ้นอ่ะ นั่นแหละก็คือ artifact นะครับ คือหลักการมันจะคล้ายๆกันคือตัวละครกับอาวุธเนี่ย ถ้า ไม่ใช่คล้ายกันสิเอาใหม่ ตัวละครเนี่ย 80/90 คุ้มสุด artifact เนี่ย คือจริงๆ artifact อะ20 คุ้มสุด แต่ว่าถ้าออฟลองไม่ดีจริงแนะนำ16 พอ แล้วก็อาวุธเนี่ยก็คืออัพไปเลยนะ อ่ะทีนี้พอเห็นภาพตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเรากลับไปในเกมและเราไปกด Battle Pass เรากัน เอาละมาดูกันว่า Claim All แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะเราต้องเลือกสมุด talent ก่อน เดี๋ยวนะผมยังขาดอันไหนวะ ผมว่าผมขาดอันนี้นะ อันนี้เป็น Diligence อันนี้ Intelligence อะโอ้ยเราได้สมุด talent เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แต่ดีแล้วเรากำลังฟาร์มให้ hu tao อยู่พอดีเลย กับฟาร์มบวก 10 ให้โยมิยะกับอายากะ ได้ใช้อยู่ โอ้โห สวยงามมาก อ่ะให้สังเกตดูปริมาณต่างๆนะไอก้อนกาชาไม่ต้องไปดูนะ Primogem ไม่เกี่ยวนะ โอเค เราได้สมุดเวล 162 อัน ซึ่งจากข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยที่เราเพิ่งดูไปเนี่ย ก็ ถ้าเกิดเราอัพตัวละครจาก 80 ไป 90 คือหมดพอดีนะ แล้วก็ไม่พอด้วยนะ สมุดเวลใน1 Battle Pass เนี่ย เพียงพอแค่ตัวละคร 1 ตัวเวล1ถึง70 แค่นั้นเองนะ แต่โมราเนี่ยเราได้มาถึง 2,880,000 ซึ่งโคตรเยอะ ซึ่งโคตรเยอะ เทียบกับอัตราส่วนเดิมนะครับ เทียบกับอัตราส่วนเมื่อกี้โมราเนี่ยในการอัพอาวุธ1ถึง90เนี่ยแค่อาวุธ5ดาวแค่ 900,000 เอง อาวุธ4ดาวแค่ 600,000 แล้วก็ตัวละครเนี่ยก็ใช้โมรารวม1ตัวเนี่ย 160,000 เอง เท่ากับว่าเทียบอัตราส่วนกันเนี่ย เทียบอัตราส่วนกันกับสิ่งที่ใช้นะ เราได้โมราแบบล้นกว่าเวลเยอะนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นด้วยว่ามัน cover หมดหรือเปล่า คือคิดง่ายๆสมุดเวล162เนี่ย ถ้าเราต้องการจะใช้หมดเนี่ย ก็จะใช้เงินแค่ 300,000 ทีนี้เรายังเหลืออีกประมาณ2ไม่ใช่เดี๋ยวเรายังเหลืออีก2.5 ล้านนะครับ เงินนะครับ โอเค เราได้สมุด talent มา เราได้อันนี้มา27อัน ซึ่งเอาจริง27อันเนี่ยแม่งแทบไม่มีผลนะ คือ Hero Wish เนี่ย1เล่มเท่ากับอันนี้4เล่มใช่ไหม เพราะฉะนั้น27หาร4ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ6ก็ประมาณ168นะ168ก็นั่นแหละ ก็เวล80ไป90ยังใช้ไม่พอเลยนะ ทีนี้แร่อาวุธเนี่ยเราได้มา384อัน ซึ่งจะเห็นว่ามันเกินกว่าสมุดเวลคูณ2มาหน่อยนึง เห็นปะเพราะฉะนั้นในตัวมูลค่าเนี่ยแร่อาวุธเนี่ยก็จะได้จาก Battle Pass มาค่อนข้างมากกว่านะ เพราะว่า384เนี่ยเราสามารถอัพอาวุธ4ดาวจากเลเวล1ถึง80ได้เลยนะ แล้วก็อาวุธ5ดาวเนี่ยก็เพียงพอที่จะอัพ80ไป90ได้ ถ้ากับว่ามูลค่าของแร่อาวุธที่ได้เนี่ยเกินมูลค่าสมุดเวลมานิดนึงนิดเดียว แล้วก็สมุด talent สมุด talent เนี่ยถ้าให้คิดง่ายๆนะ ก็15 10 10เป็นเท่าไหร่25 35เราได้สมุดสีเงินมา35เล่ม ตีเป็นสมุดสีทองประมาณ12เล่ม อันนี้อีก5อีก5เป็น22เล่ม เราได้สมุดสีทองมา22เล่ม สมุดสีทอง22เล่มเนี่ยก็อัพ talent ได้ประมาณ9ไป10รู้สึกมันจะใช้16ประมาณ8 7ไป8 8ไป9ประมาณเนี้ยพอได้ แล้วก็น่าจะหมดแล้ว ถ้ากับว่าเงินเหลือนะ เงินเหลือ สมุดเวลใช้เงินประมาณ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ สมุดเวลใช้เงินประมาณ230,000ไม่ใช่230,000สิ162คูณ4ประมาณสัก600,000แร่อาวุธประมาณ300,000เท่ากับรวมๆกันกลมๆล้านหนึ่งเราเหลืออีก1.8 ล้านเราได้เงินเกินมาเยอะเลยนะ เราได้เงินเกินมาเยอะมากเลย จาก Battle Pass นะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนสมุดเวลกับเงินที่ได้มาเนี่ยเป็นปริมาณเรซินกัน คือแร่อาวุธเนี่ยก็จะละไว้นะครับ แร่อาวุธมันฟาร์มได้อยู่แล้ว แร่อาวุธ 380 กว่าก้อนเนี่ย ก็ถ้าเทียบกับจำนวนแร่ที่ฟาร์มได้ 30 ต่อวันเนี่ย ก็จะประมาณ 12-13 วันนะ ก็ประหยัดเวลาได้เยอะอยู่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าได้อาวุธเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ มันเหมือนโบนัสมากกว่า เพราะว่ามันได้จาก quest รายวันนิดหน่อย แล้วก็ได้จากแบบได้ฟรีอ่ะมันเป็นสิ่งที่สามารถได้ฟรีได้เหมือนกันเถอะ เพราะฉะนั้นเรามาโฟกัสที่เงินกับไอ้ สมุดเวลกัน อันนั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเชียร์ให้อัพอาวุธ 90 นะ เพราะแลกอาวุธมาได้ฟรีไง แต่เพียงแต่ว่ามันก็หมดได้เหมือนกันก็เลยต้องแบบดูนิดนึงว่าอัพชิ้นไหนก่อนดีอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธให้กับตัวหลักก่อนนะครับ ทีเนี้ยเพื่อจะมาคำนวณกันต่อก็นี่ครับ เรามาดู รางวัลของ leyline แต่ละ AR นะ ซึ่งยิ่งระดับโลกมากขึ้นเนี่ย
仕事がまだ終わってません。
เราจะได้รางวัลจากเวลาเราเคลียร์ไอ้หมอกเนี่ย
休んでいいのでしょうか。
leyline สีฟ้ากับสีเหลืองเนี่ยมากขึ้นนะครับ เอาจริงทำไมต้องสอนอะไรแบบนี้วะเนอะ <laughs> น่าจะรู้กันหมดแล้ว แต่เผื่อมีมือใหม่หลงเข้ามา ก็เนี่ย AR 8 เอ้ยไม่ใช่ World ระดับของโลกเนี่ยตั้งแต่ 6 7 8 เป็นต้นไปเนี่ย สังเกตว่าตรงนี้มันจะเท่ากันหมดแล้ว ก็คืออัพโลก 7 โลก 8 ก็จะไม่ได้อะไรเพิ่มกับ leyline นะครับ สำหรับ leyline XP เนี่ยเฉลี่ยมันอยู่ที่ 12,251 22,250 คือประสบการณ์โดยเฉลี่ยต่อการเคลียร์ 1 ครั้ง เพราะฉะนั้นเราจะเอาประสบการณ์เฉลี่ยเนี่ยก็คือคิดเป็น 20 เรซิน 20 เรซินได้ประสบการณ์เท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาประสบการณ์ทั้งหมดใน Battle Pass เมื่อกี้เอามารวมกันแล้วดูซิว่ามันคิดเป็นกี่เรซินนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ย Battle Pass เนี่ยมันมีสมุด Hero Switch 162 เล่ม เราก็จะเอา โอเค ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ไปนั่งกดสูตรมาแป๊บหนึ่งนะ ก็เนื่องจากเราได้สมุด เอ้ย ไม่ใช่ 168นี่หว่า ได้ 162 นะครับ เราได้สมุดสีม่วง 162 ใช่ไหม แล้วสมุดสีม่วงเนี่ยมันได้ประสบการณ์เล่มละ 20,000 แล้วก็เราได้สมุดสีส้มเนี่ยมา 27 เล่ม ก็เท่ากับว่าเล่มละ 5,000 ใช่ไหม แล้วก็ประสบการณ์ทั้งหมดของ Battle Pass อ่ะ บวกกันแล้วก็หารด้วยประสบการณ์ของ leyline ต่อครั้งนะครับ ก็จะได้ 27.55 เท่ากับว่า Battle Pass ทั้งอันเนี่ย เฉพาะสมุดเวลนะ ได้มาเท่ากับลง leyline 27 ครั้งครึ่งนะครับ ก็คิดเป็นเรซินก็เอา 20 ไปคูณก็จะได้ 2 500 ประมาณ 550 เรซินนั่นเองนะครับ เยอะไหมวะ เอาจริง 550 เรซินนี่แบบ เรซินมัน อันนึงมันกี่นาทีอะ ดูในเกมกัน ประมาณ 8 นาทีไหมใช่ไหม เดี๋ยวนะดูเรซินก่อน 8 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะดูว่าไอ เดี๋ยวค่อยรวมทีเดียวดีกว่า เดี๋ยวเอาเงินมารวมด้วย ทีเนี้ยถ้าเป็นเงินเนี่ยจะง่ายกว่าเงินเนี่ยครั้งหนึ่งได้ 60,000 แบบ fix เพราะฉะนั้นเราสามารถเอา 2,880,000 เนี่ย หารได้เลยนะครับ ได้ 48 เห็นป่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ confirm ว่ามันได้ตังค์ในมูลค่า กับเรซินอ่ะ มันได้ตังค์เยอะกว่านะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเงินมันหาง่ายกว่า พอจะสื่อออกไหม เงินมันหาง่ายกว่า อันหนึ่ง48อันหนึ่ง27บวกกันได้เท่าไหร่เนี่ย27ครึ่งเท่ากับว่าเนี่ยถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยเทียบเท่ากับ960เรซินเลยนะครับกับการเติม Battle Pass 1รอบนะครับที่เราทำไปเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับก็ได้ว่ามูลค่าของสิ่งที่ได้จาก Battle Pass เนี่ยเราจะได้เงินเยอะที่สุดนะครับและได้สมุด talent เนี่ยรองลงมาแล้วก็สมุดเวลเนี่ยได้มูลค่าน้อยที่สุดนะครับ
芝生に寝転がると
ไอ้สมุด talent เนี่ยไม่ได้คำนวณให้เห็นแบบเมื่อกี้แต่ว่า
大地の鼓動が聞こえてきます。
จากคือสมุด talent เนี่ยมันไม่มีแบบเหมือนประสบการณ์โดยเฉลี่ยต่อดันเพราะว่ามันมีความสุ่มเยอะอยู่ แต่เท่าที่จากประสบการณ์ที่ฟาร์มมาเนี่ยมันก็ครั้งหนึ่งอ่ะจะได้เล่มเฉลี่ยคือเล่มทองมาเล่มหนึ่งก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประมาณ30กว่าครั้งหรือประมาณ700เรซินนะครับรวมกันหมดเนี่ย ทั้ง900เรซินจากไอเงินใช่ไหมแล้วก็ประมาณ700เรซินจากไอ talent แล้วก็ประมาณ500เรซินจาก ไอสมุดเวลเนี่ยรวมกันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเฉลี่ยประมาณ 2,000 เรซินนิดๆนะครับกับ Battle Pass 1ครั้งนะครับ อันนี้ก็ยังไม่รวมพวกแบบไม่รวมไอพระจันทร์นี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นว่ามันเป็นแบบถ้าคูณเป็นเวลาเนี่ยก็เป็นแบบเป็นสัปดาห์เลยเป็นสัปดาห์หลายๆสัปดาห์เลยก็ค่อนข้างคุ้มนะค่อนข้างคุ้มกับการที่ถ้ามีงบเติมนะครับ ทีนี้อ่ะเรามาลองกดอัพตัวกัน hu tao เราจะอัพพอดี เนี่ยการเลื่อนขั้นเนี่ยคุ้มมากนะได้ base HP ได้ base defense เท่าไหร่เนี่ย773เป็น 815เท่าไหร่เนี่ย
ビヨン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 。
42แต้มนะโอ้โห
さよなら。
อย่างเอาเลือดเพิ่มมาแบบเนี่ย700อะไรเงี้ย
力が限界。
แล้วเมื่อกี้จะเห็นว่าได้ crit damage เพิ่มด้วยนะ
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。
คือถ้าผมเป็นคนแบบ
ヒルチャールのお兄さんが看病
ใจดีกว่านี้นึงผมอาจ
して。
จะทดสอบกดปุ่มนี้อัพให้แต่ผมทำใจอัพไม่ได้จริง <laughs> แต่ผมอัพไปเนี่ยผมก็คิดว่าได้ Attack เพิ่มขึ้นมาแบบอาจจะไม่ถึง5หน่วยนะแต่ว่าอาจจะได้ Defense เพิ่มมาสักอาจจะ10กว่าหน่วยอะไรเงี้ย แต่ทำใจอัพไม่ได้จริง โอเค อ่ะให้ดู Talent อ่ะเราได้สมุดมาเยอะอยู่เมื่อกี้นะ กดอัพหน่อย นี่ ผมอยากให้มันเป็นแบบ996อะไรอย่างเงี้ย เราครับสมุดทองก่อน ครับสมุดทอง
次の仕事は？
hu tao เล่นสนุกดีนะผมเอาไปลองเล่นแบบ อะไรอะเก็บแต้มมิตรภาพนะครับ สนุกดีเหมือนกัน โอ้โหสุดยอดครับผม ไอ้ยะ ได้มาอีก8เล่มดูซิเราจะอัพได้ไหม แต่ด้วยความที่สมุด talent ของ Battle Pass มันกระจายไป2เมืองทำให้เนี่ยเราอัพ talent hu tao เพิ่มได้นิดเดียวเองได้แค่ ไม่กี่ talent เองนะเนี่ยอัพอันนี้12ไม่ได้ด้วยซ้ำไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยฟาร์มให้มัน8 8เท่ากันก่อน อ้าวผมขาดดอกไม้อันหนึ่งวะ น้อง hu tao อยู่ไหน อัพไป โดยสรุปนะครับโดยสรุปถ้าเรียงลำดับนะว่าผมชอบการอัพอะไรที่สุดอะ อันดับหนึ่งคืออาวุธนะครับผมคิดว่าอาวุธเนี่ยคือแบบอาวุธ90คือมันคือเทพอะมันคือดีอะมันแบบแทบไม่เสียอะไรเลยอะกับ ID นะ แล้วก็2คือ Artifact 3คือ Talent 2กับ3เนี่ยเท่าๆกันสำหรับผมนะ คือมันต้องไปพร้อมกันอะ Artifact กับ Talent ต้องไปพร้อมกันแต่ข้อดีของ Talent คืออัพแค่8ก็พอแล้วนะคือ8คือหยุดได้เลยนะ9ก็ได้นะคือไม่มีตัวไหนต้อง10เลยนะ ยกเว้นแบบอวยจริงๆอะแต่ Artifact เนี่ยผมแนะนำให้บวก20หมดนะในท้ายที่สุดอะ แล้วก็เลเวลก็คือแบบทีหลังสุดเลยนะเลเวลนี่คือเป็นอะไรที่แบบ โคตรไม่จำเป็นเลยอะ ผมมั่นใจว่า80ทับ94ตัวคือเคลียร์ Abyss ได้หมดอะถ้าเกิดอย่างอื่นเต็มนะ แต่ว่าแต่เนี่ยสังเกตว่าผมก็แบบอัพมาหน่อยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยอย่าง85เงี้ย85ก็ค่อนข้างคุ้มนะเอาจริงคือถ้าคนที่สมุดเวลเหลือทำอย่างนี้ได้นะเพราะว่าเวลาเวลเพิ่มมามันจะแบบมันจะมีสูตรที่ทำให้ตีเร็วขึ้นเอ้ยไม่ใช่ตีเร็วตีแรงตีกับมอนเวลเยอะๆแรงขึ้นแล้วก็อึดขึ้นนิดนึงเพราะฉะนั้นมัน85ก็ได้นะครับ เนี่ยผมก็อัพไว้หลายตัว86 88อะไรเงี้ย89อะไรเงี้ยซึ่งนั่นแหละเดี๋ยวตอนนี้ผมอัพทุกอย่างอย่างอื่นค่อนข้างเต็มเกือบหมดแล้วก็เดี๋ยวคงจะได้อัพเลเวลมากขึ้นใน ID นี้ด้วยนะครับคือสุดท้ายเนี่ยการคลิปเนี่ยบอกอะไรบ้างคือคลิปเนี่ยจะสื่อว่าถ้าเป็น ID แบบกลางๆอ่ะ ID กลางๆแบบกำลังพัฒนากำลังโตอ่ะ ผมว่าเอาเรซินไปลงกับ Talent Artifact ดีกว่านะครับแล้วก็ไปฟาร์ม World Boss อ่ะ คือสิ่งที่เราไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้แต่ใช้เรซินโคตรเยอะคือพวกเนี้ย ใช้เรซินเยอะมากพวกหินธาตุเนี่ย ก็เอาไปฟาร์มพวกนี้ดีกว่านะครับส่วนสมุดเวลกับเงินเนี่ยก็ถ้าใครเติม Battle Pass เนี่ยก็เติมเอาหรือถ้าใครไม่ได้เติมเนี่ยก็ฟาร์มเอาที่พอใช้นะครับ สมุดเวลเนี่ยเอาจริงคือแบบเอาที่พอใช้ได้เลยนะ และทีนี้สำหรับ ID ที่พัฒนาแล้วเนี่ย ID ที่แบบเก่งมากแล้วเนี่ยก็จะได้รู้ว่าถ้าสุดท้ายเนี่ยอยากจะอัพเฉลี่ยทุกตัวละครใน ID ให้อัพขึ้นมาหมดเนี่ย สิ่งที่จะต้องฟาร์มเยอะคือสมุดเวลเพราะว่าสมุดเวลจะได้จาก Battle Pass ค่อนข้างน้อยเทียบกับอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเราจะฟาร์มสมุดเวลเนี่ยบ่อยที่สุดนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมติเรซินเหลือ แบบเฮ้ยแบบไม่มีอะไรทำแล้วอะเรซินเหลือทำอะไรดีวะคิดไม่ออกก็ไปฟาร์มดันสมุดเวลไปก่อนได้เลยนะฟาร์มไว้ก่อนได้เลยนะไปลงสีฟ้าก่อนได้เลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละก่อนปิดคลิปเราจะทำบางอย่างให้ดูนะเราจะมาขัดอาวุธ5ดาวให้ดูนะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่น่าจะได้ใช้ดาบบูฟสองครั้ง2อันในเวลาเดียวกันนะ <laughs> เอ้ยดาบบุ๊ขันสอง <laughs> โอ้ยจะร้องไห้ โอเค ก็นั่นแหละคือคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้อะไรเลยก็ไม่เป็นไรนะ ก็เข้ามานั่งฟังกันก็ขอบคุณมากแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อยก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทุกคน บ๊ายบาย
この仕事は排除するべきですね。